สวัสดีครับ สวัสดีครับผม Bike Nice shop นะครับ มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ก็จะเป็น Kawasaki Ninja สองห้าศูนย์ SL เอ บี เอส KRT Edition นะครับผมตัวพิเศษนะ KRT Kawasaki Racing Team นะฮะ คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเดิมทั้งคันนะครับผมเดิมๆทั้งคันเลยครับ ไม่มีของแต่งเลยนะครับ เดิมเหมือนออกจากศูนย์เลยทีเดียวนะครับ มือหนึ่งนี่ต้องบอกว่าอืมราคาแพงเอาเรื่องอยู่นะ มือหนึ่งนี่ประมาณแสนสามกว่านะครับผมโหมือสองสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้ก็โอ้โหห้าหมื่นกว่าบาทนะครับผมโอ้โหห้าหมื่นกว่าบาทนะ ถูกกว่า ร้อยห้าสิบ อีกนะครับ อันนี้ได้ สองร้อยห้าสิบซีซีเลยทีเดียว โอเคเรามาดูนะฮะไฟหน้านะไฟหน้าแบบสวยๆนะครับผมอ่าไฟหน้าสวยๆเลยนะฮะ อ่าชุดสีสวยๆนะครับผมอาจารย์วงจันทร์เบรกสวยๆนะฮะอาจารย์วงจันทร์เบรกก็สวยๆยางยังเหลือเยอะนะครับผมอ่ายางยังเหลือเยอะๆอยู่นะครับผม โอเคนะ เครื่องฝั่งนี้ก็สวยๆนะครับผมนี่ยังสวยๆเนียนๆอยู่เลยนะฮะเครื่องฝั่งนี้เนียนๆเลยนะครับผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าก็ท่อเดิมๆมันออกจากศูนย์เลยนะครับผมอ่าท่อเดิมๆมันออกจากศูนย์เลยนะ โอเคชุดสีข้างหลังก็สวยนะครับชุดสีข้างหลังก็สวยๆแดดอาจจะจ้านิดนึงนะฮะแดดอาจจะจ้านิดนึงนะผ้าบงผ้าเบรกก็สวยๆนะครับจานวงจานเบรกก็เต็มนะเออเต็มๆเลยนะครับผมโอเคคราวนี้เรามาดูฝั่งนี้นะครับ ผมว่าโดยรวมสภาพก็ยังสวยนะครับผมอ่ะสวยๆเลยนะครับแดดอาจจะจ้านิดนึงนะ เออแดดอาจจะจ้านิดนึงวันนี้แดดร้อนเลยนะครับผมอ่ะเรามาดูชุดสีฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ก็ชุดสีก็ยังสวยๆนะครับอ่ะชุดสีก็ยังสวยๆกิ๊บๆอยู่เลยนะครับผมโซ่สเตอร์เป็นไง เนียนๆเลยนะฮะโซ่ตัวเนียนๆเลยยางหลังก็เต็มนะครับยางเหมือน ยางก็เป็นยางออกจากศูนย์เลยนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับผมอ่ะโอเคนะฮะเรามาดูเครื่องฝั่งนี้นะครับเครื่องฝั่งนี้ก็ยังสวยๆนะครับอืมสวยๆแจ่มๆเลยนะครับชุดสีก็สวยๆนะครับผม ชุดสีก็สวยๆนะครับ อ่าโอเค ดูฝั่งนี้นะฝั่งนี้อือ ผมว่าคันนี้เนี่ยรวมๆผมว่ามันยังสวยนะครับผมอ่ะไม่ไม่เยอะมากด้วยนะครับผมอ่ะโอเค โดยรวมก็จะประมาณนี้นะ เออออกรถประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับผ่อนประมาณ สองพัน กว่าบาท สาม ปีนะครับโอ้โหผ่อนก็ถูกนะออกรถก็ถูกนะโอ้ถูกจริงนะคันนี้นี่ต้องบอกว่าคุ้มจริงนะครับผมโอเคเบาะสวยๆนะครับเบาะสวยๆเลยนะครับผมอ่ะมาดูถังน้ำมันถังน้ำมันก็สวยๆนะครับผมอ่ะถังน้ำมันก็สวยๆสีไม่ลอกไม่บุบไม่อะไรนะครับไม่มีรอยนะครับผมโอเคคราวนี้เรามาดูระบบไฟกันเลยนะครับ อ่ะระบบไฟเป็นไงบ้าง คันนี้วิ่งมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลแค่นั้นนะครับเล่มภาษีพรบครบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานสุดๆนะครับผมพร้อมใช้งานสุดๆเลยนะครับผมโอเคเรามาสตาร์ทเครื่องกันเลยนะ โหสตาร์ททีเดียวอยู่เลยนะ สตาร์ททีเดียวอยู่เลยนะครับผมอ่ะบิดหน่อย เครื่องแน่นมากเลยนะครับ โอ้โหเครื่องแบบแน่นๆเลยนะ เครื่องแน่นๆเลยนะครับผมอืมเดี๋ยวผมว่าโดยรวมมันก็ยังสวยนะครับผมยังสวยๆแจ่มๆอยู่เลยนะเออเดิมๆทั้งคันเทียบกับมือหนึ่งมือสองสภาพแบบนี้นะโอ้โหประหยัดไปเยอะนะผมว่าประหยัดไปเยอะมากเลย Bike Nice Shop ก็สภาพรถประมาณนี้เลยครับผมอ่าพร้อมใช้งานสุดๆเอาไปใช้งานอย่างเดียวนะครับไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับผม Bike Nice Shop ก็สโลแกนนี้เลยครับเอาไปใช้งานอย่างเดียวนะครับรับประกันเครื่องระบบไฟสามเดือนด้วยนะครับผมจะสดจะผ่อนยังไงก็ได้นะครับผมโอเค วันนี้ก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะครับผม Kawasaki Ninja สองห้าศูนย์ เอส แอล นะครับผม เอ บี เอส KRT Edition นะครับตัวพิเศษนะครับปี สองพันสิบแปด นะครับจุดจุดก็คือเป็นคศ สิบเจ็ดจุดสิบแปด นะครับก็ ปี สิบเจ็ด สิบแปด กับปีเดียวกันโฉมเดียวกันนั่นแหละครับผมสีเหมือนกันทุกอย่างฮะ <laughs> ทุกอย่างเลยนะครับผมโอเค นะครับผมใครสนใจยังไงก็ทักมาคุยได้นะครับหรือโทรมาคุยได้เลยเหมือนเดิมนะครับผมหรือใครใจร้อนก็มาดูที่บ้านผมได้เลยนะครับลองขับได้เลยนะครับผมอ่ะวันนี้ก็ Bike Nice Shop ก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะครับสวยๆแน่นอนนะครับผม Bike Nice Shop รับประกันรถสวยนะครับผมโอเคนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ